สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ประภาสองแปดเก้านะคะมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะคะหลังจาก ห่างหายไปหลายวันนะคะ สุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะอากาศเปลี่ยนแปลง นะคะมาพบกันแล้วนะคะท่านใดสนใจผ้าไหมอย่าลืมแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะจองผ้าไหมสวยๆก่อนใครมาชมผ้าผืนแรกนะคะเป็นผ้าห้าตะโกนะคะ ทอยกดอก เม็ดมะยมนะคะมีหน้านางชายครุยค่ะมนตราคชสารนะคะท้องผ้าตรงนี้เป็นสีส้มนะคะ ด้านบนค่ะ ตรงนี้เหลืองนะคะท้องผ้าเป็นสีส้มค่ะ มนตราคชสารนะคะ มีหน้านางชายครุยนะคะเป็นผ้าห้าตะโกนะคะมีหน้านางชายครุยค่ะ นี่ค่ะ มนตราคชสารนะคะท้องผ้าเป็นสีส้มนะคะเชิงล่างค่ะ มีช้างแปด ตัวนะคะ นี่ค่ะ มนตราคชสารนะคะมีหน้านางชายครุย ท้องผ้าเป็นสีส้มนะคะ ท่านใดสนใจ สามพันแปดร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนต่อไปค่ะ มนตราคชสารอีกผืนนะคะ ผืนนี้เป็น ท้องผ้าเป็นสีชมพูนะคะออกบานเย็นนะคะออกกลีบบัว ลายตรงนี้นะคะเป็นเหลืองส้มนะคะ เหลืองออกส้มค่ะ ด้านบนค่ะ ช้างนะคะ มีหน้านางชายครุยค่ะ หน้านางนะคะ หน้านางชายครุย ห้าตะกอทอยกดอกมีหน้านางชายครุยนะคะ นี่ค่ะ ผืนนี้ออกชมพูกีบบัวนะคะท้องผ้าค่ะ ช้างอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะว่าสีเดียวกันกับท้องผ้าเลยค่ะ ด้านบน ท่านใดสนใจนะคะทักมาค่ะ สามพันแปดร้อย บาทอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ วันนี้ มนตราโคชสารนะคะ มาหลายผืนค่ะ ผืนต่อไปนะคะ มนตราโคชสารท้องผ้าเป็นสีดำค่ะ ผืนนี้ท้องผ้าเป็นสีดำ นะคะ ด้านบนตรงนี้เป็นปราสาท อันนี้ท้องผ้าเป็นสีดำอันนี้สีตัดกันถือว่าสวย นะคะ ถ้าสีกลืนกลืนกันช้างไม่ค่อยเด่น นะคะท้องผ้าเป็นสีดำนะคะหน้านางชายครุยนี่ค่ะมนตราโคชสารนะคะ เป็นผ้าห้าตะกอโทยกดอกมีหน้านางชายครุยนะคะ นี่ค่ะ สนใจทักมานะคะ สามพัน แปดร้อย บาทค่ะอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ พื้นต่อไปค่ะ ม้าแปดเสียนค่ะ เป็นผ้าห้าตะกอทอยกดอกเม็ดมะยมนะคะมีหน้านางชายครุย นี่ค่ะหน้านาง ชายครุยนะคะ ม้าแปดเสียนค่ะ ม้าสวยนะคะถือว่าม้าสวย มีปราสาทกับม้านะคะ เครือแดงนะคะ ท้องผ้าเป็นสีออกน้ำเงินนะคะ หรือกรมท่าแต่มาทอกับสีแดงนะคะ สีเลยเป็นแบบนี้ นะคะ สนใจทักมาค่ะ สามพันแปดร้อย บาทอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ วันนี้เป็นผ้า มัดหมี่ลายมงคลนะคะ ส่งไป เขียนทองแล้วหนึ่งผืนนะคะ ท่านใดสนใจทักทายคุยกันได้ค่ะ ผืนต่อไปนะคะ ปลาค่ะ ลายปลา เป็นลายมงคลอีกลายหนึ่งนะคะ ยกดอกลายก้นหอยนะคะ ปลา มีหน้านางชายครุยค่ะ นี่ ปลาสวยนะคะ ปลาคาร์ฟค่ะ เชิงล่างนะคะ หน้านางชายครุยค่ะ นี่ค่ะ ผืนนี้สวยนะคะผืนนี้สวย เป็นผ้าที่สวยอีกผืนหนึ่งนะคะ ปลา โทยกดอก ลายก้นหอยมีหน้านางชายครุย สนใจนะคะ สี่พันห้าร้อย บาท อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ราคาพิเศษนะคะ สี่พันห้าร้อย บาท อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ยกดอกลายก้นหอยนะคะ ผืนนี้ วันนี้มีแต่ผ้าสวยๆเลยค่ะ ผืนต่อไปค่ะ เป็นผ้าแปดตะโกนะคะ ผืนนี้แปดตะโกโทยกดอก มีหน้านางชายครุยนะคะ สอดริมบนล่างค่ะ ผ้าเกรดพรีเมียมนะคะ ผืนนี้ราชรถค่ะ ลายราชรถ ตรงนี้นะคะ ราชรถนี้สวยนะคะ ราชรถมาเกยนะคะ มีราชรถมาเกย นี่ค่ะ ผืนนี้อาบน้ำยาแล้วค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ สี่พันห้าร้อย บาทส่งฟรีค่ะ ผืนนี้อาบน้ำยารอแล้วค่ะ เนื้อผ้าลื่นมากนะคะ เนื้อผ้าสวย ราชรสนะคะ ผืนนี้เป็นแปดตะกอทอยกดอกแล้วก็ทอสอดริมบนล่างมีหน้านางชายขลุยนะคะ ผ้าพรีเมียมค่ะ ชมผ้าสวยๆมาแล้วนะคะ ท่านใดสนใจอย่าลืมแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะ จองผ้าไหมสวยๆก่อนใคร ฝากกดติดตามด้วยค่ะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครจองผ้าก่อนใครด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ